สวัสดีครับผมฟุก fuluku นะครับ คลิปนี้อยู่การรีวิวสเกลหนึ่งต่อสิบสอง ATK Girl สิบ JW ศูนย์ห้าเก้า Shadow Hunter จากค่าย E Model นะครับ โมเดลตัวนี้เป็นงานลิขสิทธิ์แท้จากจีนนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย บาทนะครับ โดยตัวนี้เป็นล็อตพิเศษนะครับ เป็นล็อตโยโร part นะครับ ความพิเศษของล็อตนี้คือจะมี part ใส่สีม่วงมาให้ด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำคลิปเปิดกล่องไปแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ตัวไอด้านขวาบนนะครับผม ก่อนที่จะไปดูข้อมูลต่างๆของโมเดลตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม พอประกอบเสร็จแล้วก็จะได้อุปกรณ์ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ โดยในกล่องจะเหลือชิ้นส่วนอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีตัว body สองตัวนะครับ ที่ความสูงประมาณ สิบหกเซนติเมตรครับ อาวุธหลักๆทั้งหมด ห้า ชิ้นครับ Action Base หนึ่งอันครับผม ในส่วนของจุดที่ผิดในคู่มือนะครับ ก็จะมีจุดที่ทางโรงงานบอกมาอยู่แล้วครับ ก็คือจุดที่ เก้าสิบ นะครับ ก็เป็น พี สิบเอ็ด นะครับ กับ พี สิบ ให้เปลี่ยนเป็น จี สิบเอ็ด กับ จี สิบ นะครับผม แล้วก็ในคู่มือนะครับผมก็เจออยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ ก็คือจุดที่ หกสิบสอง กับ หกสิบสาม นะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันจะให้เราใส่แม่เหล็กเข้าไปในผมนะครับ ชิ้น เจ หนึ่ง เจ ห้า กับ เจ สอง เนี่ย มันให้เราใส่แม่เหล็กเข้าไปครับ อันนี้ต้องสังเกตดีๆว่า อย่าลืมใส่แม่เหล็กนะครับ ถ้าไม่ใส่แม่เหล็กเนี่ย มันจะใส่กับไอ้หมวกบนหัวของมันไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องสังเกตกันดีๆนะครับผม อย่าลืมทำกันนะครับในส่วนนี้ แล้วก็จุดที่ อ่า สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ชิ้นนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันผิดไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันผิดนะครับ ก็คือชิ้นที่ เอ่อ เอส สี่ นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น เอส เก้า นะครับ เพราะว่าความยาวของ เอส สี่ มันไม่พอกับไอตัวหน้าไม้อันนี้นะครับ ต้องเป็น เอส เก้า เท่านั้นถึงถึงจะพอนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบสาม นะครับ เอส ห้า อันนี้ให้เปลี่ยนเป็น เอส สิบเอ็ด นะครับ ความยาวมันจะเท่ากัน หรือไม่ก็ให้คุณผู้ชมลองเอาไอ้แผงตัว S เนี่ย ตัดชิ้นส่วนมาครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวเส้นนั้นน่ะ มาเทียบกับรูปได้เลยครับ มันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับผม อ่า หลักๆจุดที่ต้องระวังในคู่มือหรือจุดที่ต้องสังเกตเป็นพิเศษก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับจุดขยับของตัว body ทั้งสองตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าทำมาดีมากๆนะครับ จุดหลวมไม่มีเลย จุดที่แน่นเกินไปไม่มีเลย ทุกจุดสามารถประกอบได้ตามปกติ ขยับได้แข็งแรงตามปกติเลย ถือว่าเป็นโมจีตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นมาตรฐานของโมจีเลยนะครับผม ส่วนของ body ที่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะนะครับ จุดขยับต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยขยับได้ตามปกตินะครับ พับแขนงอแขนงอขาได้ นะครับ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยสำหรับใบหน้าครับเขาจะให้มาทั้งหมด เจ็ดชิ้น นะครับผมไม่ชัวร์ว่าในตอนเปิดกล่องผมนับผิดหรือเปล่าผมนับได้แค่เจ็ดแต่พอประกอบเสร็จแล้วผมนับได้ผมนับได้แปดนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันมีมาเท่าไหร่กันแน่นะครับ อ่าเป็นแบบสำเร็จนะครับมีมาสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวชุดเกราะอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็แบบ เปล่าๆอีกสี่ชิ้นเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบที่ อ่าเป็นรูให้ใส่แมสแค่ชิ้นเดียวนะครับผมอันนี้ก็ไปเลือกเปลี่ยนกันเองนะครับแล้วก็ ติดดีคอน้ำกันเองนะครับผม สำหรับมือนะครับให้มาทั้งหมดสิบสองชิ้นนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับใน ตระกูลของโมเดลพวกนี้ถือว่าเยอะมากนะสำหรับมือสิบสองชิ้น นะครับผม สำหรับจุดขยับของตัว buddy ที่ใส่ชุดเกราะนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นจุดที่น่ารำคาญนะครับก็คือหมวก นะครับมันจะเป็นแม่เหล็กอยู่ในหมวกชิ้นหนึ่งอยู่ในหัวสองชิ้น นะครับซึ่งแม่เหล็กเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแม่เหล็กที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยคือมัน มันมันงองแงงไปนิดนึงนะครับสำหรับผมถือว่ามันค่อนข้างงองแงง เนี่ยคือแบบ ขยับนิดเดียวมันก็หลุดแล้ว นะครับเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเหล็กอยู่นะครับแล้วมันก็จะเป็นแม่เหล็กอยู่ในหัวตรงนี้สองอันนะครับ เนี่ยมันมันไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่มันไม่ค่อยแน่นเงินสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดที่น่ารำคาญนะครับอาจจะด้วยความที่ผมต้องมาจัดท่ารีวิวด้วยมั้งผมรู้สึกว่าเออจุดเนี้ยมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ ส่วนไอ้ผ้าคลุมอันนี้นะครับ ในกล่องมีมาให้นะครับซึ่งผมคิดว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับจะมีแค่ไอ้ตรงห้อยๆข้างล่างที่มันงอเข้าไปด้านด้านในเนี่ยอันนี้ต้องมายืดกันเองนะครับ ผมจะไม่ถอดให้ดูนะเพราะว่ามันใส่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ถกให้ดูได้แบบนี้ อืม ข้างในก็เป็นเกาะแบบนี้นะครับซึ่งเกาะข้างในก็ถือว่าสวยเลย นะครับสีดำสีทองสีม่วงตัดกันถือว่าโอเคเลย แล้วก็ไอตัวผ้าเนี่ยข้างในมันจะเป็นโครงลวดนะครับมันทำให้เราดัด ตัดทรงมันได้ นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ดัดได้อิสระนะครับ ผมชอบมากเลยไอชิ้นผ้าชิ้นเนี้ยคือลายมันสวยแล้วก็สีที่เขาทำมาคือมันก็ ดูดีเลยนะครับ ข้างในก็เป็นสีแดงแบบนี้ นะครับผม สำหรับลูกเล่นของตัวตัวนี้นะครับจะน้อยกว่าของศูนย์เก้านะครับคือของศูนย์เก้าเนี่ยมันจะมีไอ้ตรงมีดพับ ด้านหลังตรงนี้ใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มีอะไรเลย นะครับ ลูกเล่นของตัวนี้จะอยู่ที่อาวุธนะครับผม จุดขยับต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ ถือว่าโอเคนะครับการพับแขนพับขามันจะทำได้น้อยกว่าปกติ นะครับเพราะว่ามันใส่ชุดเกราะแล้วนี่แหละ ขาก็ยกมาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พับขาได้ ประมาณนี้ อืม ซึ่งดีไซน์ของขาเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ มันสวยมากๆเลย สีทอง สีม่วง สีดำตัดกันนะ สวยมากๆ แล้วก็ลูกเล่นของตัวนี้ก็คือกระโปรงด้านข้างอันนี้นะครับ มันจะมี มันจะมีเส้นลวดอันนี้นะครับ มาให้ใส่สองข้างครับ เป็นแบบ หน่วยสำรวจนะครับ Attack on Titan แบบนั้นเลย นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ มันก็เป็นการยิงสลิงไปด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับตัว body ที่ใส่ชุดเกราะนะครับ จุดที่ประกอบยากเลยก็คือชิ้นส่วนเล็กๆ ตามตัวอย่างเช่นสีทองอันนี้ นะครับ สีทองนี้ก็ด้วยนะครับ ชิ้นส่วนเล็กๆตามตัวเนี่ยจะประกอบค่อนข้างยากนะครับ แล้วมันก็จะมีชิ้นด้านหลังตรงนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม สองรูนี้นะครับ มันจะเป็นชิ้นส่วนสีทองเล็กๆนะครับ ให้ใส่เข้าไป ซึ่งผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ มันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าพอเราใส่ผ้าคลุมแล้วเนี่ย มันก็ปิดอยู่ดี เห็นไหมครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าไอ้ชิ้นเล็กๆสองชิ้นเนี้ย ให้ข้ามไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ แล้วก็จุดขยับที่ต้องระวังของตัวชุดเกราะเนี่ยก็คือช่วงแขนนะครับ อันเนี้ยอย่าฝืนพับมันนะครับ ถ้ามันแบบพับแล้วมันติด ผมแนะนำว่าอย่าฝืน เพราะว่า ไอ้ตัวแกนตรงกลางเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ในความคิดของผมนะ บิดซ้ายบิดขวาเนี่ยอย่าทำเด็ดขาด แล้วก็ถ้าพับแล้วมันรู้สึกว่ามันฝืนแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วก็อย่าทำต่ออย่าฝืนไปต่อ นะครับ แขน ช่วงนี้ก็ จริงๆมันบิดได้แต่ของผมเนี่ยมันแน่น แน่นมากๆจนผมรู้สึกว่าเออไม่บิดก็ได้ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเหลาให้มันแบบบิดซ้ายบิดขวาได้ผมก็แนะนำว่าให้ทำนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเออไม่ได้จัดท่าเยอะก็ ให้มองข้ามเลยก็คือประกอบไปตามปกติเลยนะครับผมสำหรับตัวบอดี้ชุดเกราะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับอาวุธทั้งห้าชิ้นนะครับบอกได้เลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆเจ๋งมากๆและมันเป็นได้มากกว่าแค่ห้าชิ้น นะครับผมโดยจะเป็นชิ้นนี้นะครับที่เป็นหัวใจหลักของตัวนี้เลยนะครับผมเป็นคล้ายๆปืนลูกซองหรือปืน ไรเฟิลนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับเป็นเป็นปืนของนายพรานอะไรประมาณนี้ นะครับจุดขยับเนี่ยไม่มีนะครับแต่ว่ามันสามารถถอดชิ้นส่วนบางส่วนเพื่อเอาอาวุธชิ้นอื่นมาประกอบกับชิ้นนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีหลังนะครับ ต่อไปก็เป็นดาบสองอันนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกดาบหรือมีดสั้นดี นะครับ มีมาให้สองอันนะครับจุดขยับก็คือตรงนี้ มาสามารถพับได้นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับผม ชิ้นนี้ก็เป็นมีดพับนะครับทรงแบบมีดพับ butterfly หน่อยจุดขยับเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับแค่ถือเท่ๆเฉยๆ ต่อไปก็คือ ชิ้นนี้ครับ อ่าเป็น กระบอกเก็บลูกธนูแล้วกันผมขอเรียกแบบนี้นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีลูกลูกธนูเก็บอยู่ต้องหาอะไรดึงออกมา สักชิ้นหนึ่ง อืม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมตัดชิ้น เอส สาม นะครับ ตัดมาซอยๆ toy ให้มันถี่นะครับ มันจะได้ประมาณสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปข้างใน มันก็จะเป็นรูให้เสียบอยู่นะครับ แล้วก็จุดขยับข้างหลังตรงนี้นะครับ มันเอาไปติดกับหลังของตัว body นะครับ มันก็ขยับได้อ่า ไม่ค่อยเยอะมากครับ เพราะว่ามันติดยึดติดไว้สองฝั่งจุดนี้กับจุดนี้ นะครับ ขยับได้ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันเป็นปืนเล็กๆ สามารถถอดออกมาได้นะครับ ค่อนข้างแน่น ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เป็นปืนเล็กๆ มินิกันเล็กๆนะครับ แล้วไอ้กระบอกเก็บลูกธนูชิ้นเนี้ย มันสามารถเอาชิ้นส่วนเสริมที่จะทำให้มันเป็นอาวุธชิ้นอื่นเนี่ย มาเก็บได้นะครับ อย่างเช่นชิ้นนี้ นะครับ กับชิ้นนี้ มันสามารถถอดออกมาได้ครับ แต่ว่าจะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะมีชิ้นตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ สีทองชิ้นนี้ ที่ถอดยากที่สุดแล้วนะครับ ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะครับ ชิ้นนี้ถอดยากมาก ผมแนะนำว่าอย่าใส่ให้มันแน่นเกินครับ ถ้าคิดจะ เปลี่ยนอาวุธเป็นแบบที่ว่าต้องใช้ชิ้นนี้นะครับ ก็อย่าใส่แน่นเกินไปนะครับ ตัวหน้าไม้ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวดาบสองอันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ part เสริมตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีลูกดอกหนึ่งอัน แล้วก็เป็นไอที่เหนี่ยวไกอีกหนึ่งอันนะครับผม ในส่วนของธนูก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้ นะครับผม ก็ไอตัวจับธนูก็จะเป็นชิ้นนี้ แล้วก็จะมีลูกศรนะครับ เป็นอันนี้ มีมาให้ประมาณ สามสี่ อันนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะตัดจากแผงยังไงนะครับผม อันนี้แล้วแต่จริงๆนะครับ มันก็จะให้มาเอ่อเหน็บไว้ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงชิ้นเทาๆเส้นบางๆเนี่ย บอกเลยว่าหลุดง่ายนะครับเนี่ยนิดเดียวคือหลุดแล้ว อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับว่าคุณจะโชว์อาวุธแบบไหนถ้าโชว์เป็นธนูก็แนะนำว่า ให้ติดกาวตรงนี้ไปเลย ส่วนไอ้ลูกศรธนูเนี่ยก็ปล่อยให้มันเลยตามเลยครับมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเนี่ย คือมันก็ได้แค่เนี้ยต้องต้องเฟกเอานะครับ ประมาณนี้แล้วกัน สรุปภาพรวมของโมเดลตัวนี้ครับ โมเดลตัวนี้ประกอบค่อนข้างง่ายนะครับจะมีบางจุดที่ประกอบค่อนข้างยากครับเพราะว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างเล็กนะครับการประกอบโดยรวมจะคล้ายๆกับ atk girl ศูนย์เก้า นะครับผมจุดขยับต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าแก้ปัญหาจากตัว ศูนย์เก้า ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากขาที่แน่นเกินไปจนใส่ไม่ได้ครับพอมาตัว สิบ เนี่ยก็ใส่ได้ง่ายขึ้นและก็ขยับได้ดีขึ้นนะครับผม ดีไซน์ต่างๆสีสันต่างๆถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะอาวุธเนี่ยที่สามารถเอามาประยุกต์เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วแต่เลยว่าใครอยากจะโชว์อาวุธแบบไหนนะครับผม ราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับแค่ หนึ่งพัน กลางๆเองประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสาวกสาวน้อยใส่ชุดเกราะนะครับหรือว่ากำลังมองหาโมเดลจีนดีๆสักตัวหนึ่งผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ atk girl สิบ jw ศูนย์ห้าเก้า Shadow Hunter นะครับจากค่าย e model ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิว atk girl สิบ นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อโมเดลตัวนี้นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ